ตอบแทนข่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์
อะไรไปส่ง เครื่องหยอดข้าวมั้งผมก็ไม่ค่อยมั่นใจผมเพิ่งมาครั้งแรก เดี๋ยว สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูเดี๋ยวจะให้ลูกชาย ถ่ายนะครับเราจะมาดูถอยเข้าตรงที่ลงของตรงนี้นะ ตัวนี้เป็นรถจีนนะคันนี้คันพี่ที่พาเรามา เดี๋ยวจะมาดูนะเดี๋ยวว่าเขาจะให้ถอยเลยไหม ประมาณนี้นะเตรียมนี่เดี๋ยวจะให้ลูกชายถ่าย เสร็จแล้วนะครับคันนี้คันแรกนะครับ ก็ลงประมาณ4 ชั่วโมงนะ รับตู้มาจากท่าเรือคลองเตยนะครับ พอดีปกติตู้เดียวพี่เขาก็มาคันเดียวนะ วันนี้มันมี2ตู้นะครับ ก็เลย มา2คัน ไอ้เชือกเราประตูเราเกาะเชือกไว้แล้วนะครับไม่มีหลุดแน่นอนสเตย์อย่างดี เดี๋ยวจะดูเราถอยนะ ให้ดูจังหวะก่อนช่วงประมาณนี้ ไปแล้วนะครับรถจีนนะฮะรถจีนใช่ไหม โอเค สายไฟขาดนะครับ ตัวนี้ผมไม่เห็นจริงๆนะ แกบอกว่าแกจะต้องขึ้นไปค้ำไปจับใช่ไหม แต่แกไม่ได้บอกผมมาดิผมไม่ทราบ ผมนึกว่าไอ้เจ้าคันแรกเขามัดไว้แล้วมันน่าจะไม่ติดอะไร แล้วฝั่งโน้นสายโทรศัพท์ ขาดเส้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังให้เขาประสานงานอยู่ เพราะว่า เขาจะประกันไหมหรือว่าเขาจะต่อเองเมื่อกี้ถาม ที่โรงงานเขาบอกว่าตรงตู้น้ำสายไฟเดี๋ยวโรงงานเขาจะต่อเองไม่เป็นไรมันเป็นของ หมู่บ้านนั่นแหละ แต่ว่า ทางโรงงานเดี๋ยวเขาต่อให้มันเป็นสายไฟดีแต่ไม่ช็อต แกบอกว่าแกตะโกน แต่แกอยู่มุมท้ายตู้ด้านซ้าย ไม่มีทางได้ยินนะครับ เพราะว่าเสียงเครื่องก็ดังผมเปิดกระจกด้วยนะเมื่อกี้ มันไม่ได้ยินนะ ที่เห็นลูกชายผมยืนถ่ายตรงนี้ก็เห็นแกปีนแกบอกว่าแกจะต้องปีนไปจับสายไฟแต่แกไม่ได้มาส่งซิกผมก่อนยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับต้องขอโทษแกด้วยแกไม่ ได้เลยว่าแกจะขึ้นนะ ผมไม่ทราบจริงๆผมเข้าใจว่าไอ้คันแรกเนี่ยเขาเคลียร์ไปแล้วแล้วก็เราก็คงไม่ได้ติดอะไรผมก็มองแค่ซ้ายขวามองแค่ซ้ายขวาระวังแต่รถเมื่อกี้ ไม่ได้มองความสูงเลยแล้วก็แต่ข้างหน้านั่นน่ะผิดเต็มๆนะครับเพราะว่าเราพอดีมันถอยแล้วมันเบียดฝั่งนี้ มันเบียดฝั่งนี้นะครับก็เลยแกบอกว่าให้ตั้งลำใหม่พี่อีกคนนึงนะให้ตั้งลำใหม่ให้มันชิดมาฝั่งนี้หน่อยนะครับ พอดีผมเดินหน้าไปมันยังยืดหัวไม่พอก็ไม่ได้ไปมองไอ้ตรงนู้นนะ ตัวนั้นพลาดนะครับ มันจะไอ้ตัวสายไฟอ่ะมันสูงอยู่แหละมันไม่ติดหรอกแต่ว่าไอ้สายโทรศัพท์มันจะมีอยู่บางเส้นนะเนี่ยเส้นนั้นอ่ะมันต่ำมันเกาะไปนิดนึงแล้วก็ขาดเดี๋ยวให้เขาเคลียร์กับเจ้าของบ้านฝั่งนู้นก่อนถ้ายังไงเดี๋ยวเรียกประกันนะ เรียกประกันให้เขานะครับ ต้องถามเขาก่อนนะเนี่ยเขาน่าจะเดินไปถามเลยนะ ใช่เปล่าไม่ใช่ ขอบคุณมือกล้องนะครับสำหรับ คลิปนี้ ก็ คลิปนี้นะครับ ก็พูดถึงสายไฟจริงๆผมก็มีส่วนผิด เยอะเลยนะครับเพราะว่า ผมไปคิดเองนะครับว่าไอ้เจ้าคันแรกนะครับพี่เขาอะถอยเข้าไปได้นะครับ เขาคงเคลียร์สายไฟแล้วผมก็เลยไม่ได้ห่วงเรื่องสายไฟเพราะเราเป็นคันที่2ใช่ไหมแล้วพี่เคยมา2ครั้งแล้วนะครับแล้วเราเพิ่งมาผมก็เลยกวาดสายตาดูแค่ซ้ายขวานะครับนี่ก็คือเป็นข้อผิดพลาดแล้วก็สายไฟข้างหลังนะครับที่โดนขาดก็นะแกปีนกะว่าจะดันให้ตามที่ลูกชายผมถ่ายแล้วเห็นเนาะแกปีนกะว่าจะดันให้แต่ว่าแกตะโกนแล้วผมไม่ได้ยินผมเปิดกระจกฝั่งคนขับนะครับฝั่งซ้ายไม่ได้เปิดแล้วการส่งสัญญาณให้แกเนี่ยแกไม่ออกมาฝั่งให้ผมมองเห็นนะได้ยินแต่เสียงไม่ชัดก็เลยทำให้ด้านหลังขาดไปเส้นหนึ่งเป็นสายไฟเมื่อกี้เขากำลังจะต่อแล้วครับแล้วก็เคลียร์ทางโรงงานแล้วว่าให้เรียกประกันไหมนะเขาบอกว่าไม่เป็นไรนะครับไอตัวสายไฟนี้เดี๋ยวเขาต่อให้นะครับส่วนตัวสายโทรศัพท์อีกตัวหนึ่ง ไม่มั่นใจว่าเขาจะเคลียร์ยังไงเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเคลียร์เองนะครับก็เลยไม่ได้ให้เรียกประกันแต่เราก็มีประกันชั้นหนึ่งนะครับก็เราก็สามารถเรียกประกันให้ได้ถือว่า เคสนี้ผมประมาทนะครับถือว่าผมประมาทแล้วกันนะเพราะว่ามัวแต่มองซ้ายขวาทุกทีผมจะมอง ตู้นะแต่วันนี้ผมเห็นว่าพี่เขาเข้าไปแล้วออกมาแล้วผมก็นึกว่าทางข้างบนมันสะดวกแล้วนะครับก็เลยไม่ได้ดูข้างบนก็ต้องขออภัยนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สุริยาพามทุกอยู่ที่เพชรบูรณ์ EP 2 ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับอุ้ยนั่นเห็นไหมสายไฟเมื่อกี้ก็ยังโดนเลย สายไฟเมื่อกี้ก็ยังโดนเลย โดนนิดนึงก็สำหรับคลิปนี้อยู่เพชรบูรณ์นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วคลิปเดินทางนะอันนี้คลิปก็คือให้ดูหน้างานในการถอยเข้าไปลงของนะครับแล้วก็ได้เจ้ามือกล้องมือดีนะครับแล้วก็คุณนายได้ทำอะไรกินอย่างเดียวนะครับแล้วก็ขนมเต็มรถเลยแล้วก็ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับนะครับเรามาถึงตอน10 โมงกว่าแล้วก็ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับประมาณ4 โมงเนาะลงเสร็จเนาะก็โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ขอคนละ1ไลค์ก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้สุริยาพามทุกขอลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสุริยาพามทุกสวัสดีครับ บ๊ายบายยัง สายไฟเมื่อกี้ยังโดนเลย
ตอบแชทบ่อยแน่หนาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเล่นบทหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออายบ่รอคือจังณเดชน์